บทที่ 72 ข้าพระเจ้า นี่คือหัวใจที่เธอเฝ้าตามหามาทุกภพทุกชาติ นี่คือสิ่งที่เธออุตส่าห์เดินทางหลายร้อยโยชน์เพื่อตามหามัน เมื่อเธอรู้แล้วว่าแท้ที่จริงเธอมีต้นกำเนิดเป็นจิตพุทธะ และเธอก็รู้ดีว่าเธอมีความเป็นพุทธะอยู่แล้ว เธอก็แค่จำให้ได้ และรู้ถึงการเป็นจิตพุทธะนั้นให้ได้ และเมื่อไหร่ที่เธอตระหนักรู้ว่าเธอเป็นพุทธะ ความเป็นพุทธะก็จะปรากฏขึ้นทันที โดยที่เธอไม่จำเป็นต้องผ่านด่านแห่งความทรงจำพวกนั้น จิตของเธออยู่เหนือกาลเวลา จิตของเธอไม่เคยอยู่ภายใต้เงื่อนไขใดๆ จิตของเธอมีความเป็นอิสระที่สามารถกำหนดอะไรก็ได้ ภายใต้อาณาจักรทางจิตวิญญาณของเธอ เธอจงใช้ศักยภาพของจิตนี้ให้เกิดประโยชน์เถิด พระพุทธเจ้าอธิบาย นับจากนี้ พวกข้าขอฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อฝึกฝนสูตรนี้กับพระองค์ด้วยขอรับ อชิตะพูด ดูก่อนอชิตะ เธอเข้าใจผิดแล้ว การเริ่มต้นนี้ไม่ต้องฝึก วิธีนี้สามารถทำได้ทันที เมื่อเธอตัดสินใจที่จะเป็น กระบวนการนี้ขอเพียงแค่เธอรู้สึกว่าเธอเป็น เธอก็จะเป็นได้ณบัดนี้ พระพุทธเจ้าย้ำ ข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้ว อชิตะโพล่งขึ้นด้วยความดีใจ อชิตะ เธอรู้แล้วหนอ นับจากนี้ เธอจงเอาความเข้าใจนี้ไปพิสูจน์ก่อนที่เธอจะนำถ่ายทอดให้กับบริวารของเธอ เพราะเรื่องนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของทั้งหมด เธออาจจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่รู้แล้ว ซึ่งเธอและทุกคนจะต้องพิสูจน์ให้เห็นแจ้งแล้วด้วยตนเอง และการพิสูจน์ด้วยตนเองนี้จำเป็นจะต้องอาศัยความรู้สึกถึงการพุทธะอย่างต่อเนื่องไม่ให้ขาดสาย ต่อไปนี้ขอให้เธอระลึกไว้เสมอว่า เธอคือจิตของพุทธะ เธอคือภาคหนึ่งขององค์พุทธะ นับจากนี้เป็นต้นไป ขอให้พวกเธอใช้สรรพนามเรียกตัวเองว่า ข้าพระเจ้า หรือข้าพระพุทธเจ้า แทนการเรียกตัวเองว่า ข้า เพียงอย่างเดียว เพื่อเป็นการย้ำเตือนไม่ให้พวกเธอหลงลืม พระพุทธเจ้าแนะนำ และนับจากนี้ขอให้เรียกพวกเธอกันเอง โดยลงท้ายด้วยชื่อว่า พระเจ้าค่ะ และเรียกตัวฉันว่า พุทธเจ้า เพื่อที่เมื่อเธอเรียกแล้ว เธอจะได้ระลึกถึงการเป็นพุทธะในตัวเธอและในตัวฉันด้วย พระพุทธเจ้าพูดย้ำ ข้าแต่ท่านสมณะโคดม แล้วสิ่งที่จะเกิดกับข้าพระเจ้าหลังจากที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นพุทธะแล้ว จะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกข้าพระเจ้าอีกบ้างขอรับ อุปสีวดาบส หนึ่งในคณะของอชิตดาบสตั้งคำถามแบบตะกุกตะกัก เพราะยังไม่ชินกับการเรียกตัวเองว่าพระเจ้า สิ่งที่ฉันบอกไปนี้ เปรียบเสมือนเป็นประตูหนึ่ง ที่อยู่ท่ามกลางประตูนับร้อยนับพันประตู ฉันรู้ว่าพวกเธอเคยผ่านมาแล้วเกือบทุกประตู พวกเธอเข้าประตูนั้นออกประตูนี้มานับครั้งไม่ถ้วน แต่เพราะทั้งหมดมันคือประตูที่จะพาเธอไปค้นพบความรู้จากภายนอก แต่วันนี้ฉันเพียงมาบอกว่ามีประตูสุดท้ายที่เธอไม่เคยได้รู้จัก ไม่เคยได้สัมผัส เพราะหากเธอสามารถเข้าประตูนี้ได้ มันจะเปรียบเสมือนว่า เธอจะสามารถรู้ความรู้จากทุกๆประตูทั้งหมดพร้อมๆกัน ฉันจึงมาบอกว่า ประตูนี้มันอยู่ตรงไหน ขณะนี้ฉันพาพวกเธอมายืนอยู่ที่หน้าประตูนั้นแล้ว และมันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากเธอ มันเป็นประตูที่อยู่ในตัวเธอ จากนี้ไป มันจะเป็นการตัดสินใจของเธอว่าเธอจะเปิดเข้าไปหรือไม่ มันเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของเธอ ที่จะเลือกหรือไม่เลือก เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ มันจะเป็นประสบการณ์ของเธอเอง เธอจะได้สัมผัสกับมันด้วยตนเอง ที่เธอถามฉันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น หากฉันบอกไป มันจะเป็นแค่ความรู้ที่มาจากฉัน ซึ่งเธอจะไม่มีวันประจักษ์แจ้งหรอก ถ้าเธอยังไม่ได้สัมผัสมันด้วยตัวเอง ข้าพระเจ้าเลือกที่จะเป็นพุทธะขอรับ อชิตะเปล่งวาจาเลือกเป็นคนแรก ข้าพเจ้าเลือกที่จะเป็นพุทธะด้วยขอรับ อุปสีวดาบสเปล่งวาจาเลือกเป็นคนที่สอง ข้าพเจ้าเลือกขอรับ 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 เสียงของคณะดาบสทุกคนที่ได้ยินการสนทนาต่างเปล่งวาจาออกมาพร้อมกัน ดูก่อนผู้เจริญทั้งหลาย ในเมื่อพวกเธอทุกคนมีความประสงค์เช่นนั้น ต่อไปนี้ เธอไม่ต้องสนใจหรอกว่า เธอจะเห็นอะไรอยู่หลังประตู ขอให้เธอรู้เพียงว่า ที่นั่นคือที่ที่เธอจากมา มันคือต้นกำเนิดดวงจิตวิญญาณของเธอทุกคน เป็นสิ่งที่มีความสมบูรณ์แบบที่สุด เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นสิ่งที่กว้างขวางที่สุด ขอเพียงให้เธอรู้ไว้ว่า มันคือจุดหมายสูงสุดของดวงจิตของเธอ ฉันจะไม่ให้คำนิยามแบบเฉพาะเจาะจงไปมากกว่านี้ เพราะมันอาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน พระพุทธเจ้าขยายความ คุณสมบัติของผู้ที่เลือกนี้ ฉันจะเรียกเขาว่า ผู้รับรู้ถึงการเป็น ซึ่งหมายถึงผู้ที่รู้แล้วว่าเขาเป็น การรับรู้ถึงการเป็น และเข้าใจสิ่งที่จะเป็น ด้วยการรู้จักสิ่งที่เป็น ว่าคือสิ่งสูงสุด เมื่อรับรู้และตัดสินใจที่จะเป็นแล้ว เขาจะไม่มีวันเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นอีก เพราะเขาตระหนักรู้แล้วว่า สิ่งที่เขาเป็นนั้น คือสิ่งที่สูงสุดแล้ว เขาจึงไม่จำเป็นต้องแสวงหาอะไรที่สูงกว่านี้อีกแล้ว และการเป็นก็คือการเป็น ไม่ต้องออกเดินทางจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง ไม่ต้องผ่านการเรียนรู้ฝึกฝน ทุกคนสามารถเป็นได้อย่างเท่าเทียมกัน เพราะแต่เดิมเธอทุกคนเป็นกันอยู่แล้ว เพียงแค่เธอตระหนักรู้ให้ได้ว่าตัวเองเป็นอยู่แล้ว ใครก็ตามที่สามารถรู้สึกได้แบบนี้ เขาผู้นั้นจะเป็นทันที แล้วถ้าหากข้าพระเจ้ามีนิยามของคำว่าพระเจ้า นอกเหนือจากที่พระองค์กล่าวมาล่ะขอรับ จะทำอย่างไร อชิตะถามบ้าง ข้อสำคัญมันอยู่ที่การนิยามนี้เกิดขึ้นก่อนหรือหลังความรู้สึกแห่งการเป็นของเธอ พระพุทธเจ้าตอบ ก่อนหรือหลังอย่างไรหรือขอรับ อชิตะถาม ก่อน นั้นหมายถึง หากเธอรู้แค่ว่าเธอเป็น จากการบอกเล่าของใครสักคน แต่เธอยังไม่รู้สึกถึงการเป็นนั้นจริงๆ การพยายามอธิบายอะไรก็ตาม โดยที่เธอยังไม่ได้สัมผัสมันด้วยตนเอง มันจึงเป็นเพียงการจดจำความรู้ของคนอื่นมาอธิบาย ความรู้ลักษณะนี้ มันจึงเป็นแค่ความรู้ที่ไม่ลึกซึ้ง หรือเป็นความรู้ที่คับแคบ เพราะเขาไม่มีวันที่จะสาธยายความหมายของมันได้อย่างกว้างขวางครบถ้วนหรอก เพราะมันมิได้เป็นความรู้ที่เกิดจากความประจักษ์แจ้ง หรือความรู้สึกถึงการเป็นนั้นด้วยตนเอง ส่วนคำว่าหลังนั้นหมายถึง เมื่อเธอรู้ว่าเธอเป็นสิ่งนั้น และเธอก็รู้สึกถึงการเป็นสิ่งนั้นได้จริงๆ สภาวะนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างมากมาย เพราะสายตา มุมมอง ทัศนคติ ความรู้ ความเข้าใจของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพราะเธอจะไม่เผลอตัดสินสิ่งใดว่าผิดหรือถูก เพราะเธอรู้ว่าทุกคนคือหนึ่งเดียวกัน มาจากต้นกำเนิดเดียวกัน เธอจะไม่เผลอพูดจาส่อเสียด ล่วงเกินอาฆาตพยาบาทต่อใครๆ เพราะเธอเข้าใจว่าเราทั้งหมดคือพี่น้องที่มาจากที่เดียวกัน เธอจะไม่มองว่าใครด้อยกว่าหรือเหนือกว่า เธอจะกลายเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ไปโดยปริยาย เพราะเธอกำลังมองด้วยสายตาของพระเจ้าหรือผู้ให้กำเนิด เธอจะค้นพบความเข้าใจในกลไกต่างๆว่ามันมีไว้เพื่ออะไร และมีไว้ทำไม เพราะเธอมองด้วยสายตาของผู้สร้าง เธอจะนิยามคำว่าพระเจ้าจากที่เธอสามารถเป็นพระเจ้าได้แล้ว มันจะเป็นคำนิยามที่มาจากผลลัพธ์หลังจากที่เธอเป็น และมาจากความปรารถนาจะให้ผู้อื่นได้รู้สึกเช่นเดียวกับที่เธอเป็น พระพุทธเจ้าอธิบายเพิ่ม ขอรับ อชิตดาบสตอบรับ สรุปง่ายๆคือ เธอทุกคนจะต้องประจักษ์แจ้ง หรือรู้ด้วยตัวเองให้ได้ก่อน เพราะการอธิบายสิ่งที่ตนได้ประจักษ์มาด้วยตนเองนั้น มันจะเปี่ยมด้วยความเข้าใจ ความปรารถนาที่จะแบ่งปัน และปรารถนาที่จะให้คนอื่นมีประสบการณ์อย่างเดียวกับตัวเอง แสดงว่ามันยังมีขั้นตอนอะไรอีกใช่ไหมขอรับ ที่จะนำไปสู่การประจักษ์แจ้ง อชิตะถาม ถ้าจะบอกว่ามีก็ได้ จะบอกว่าไม่มีก็ได้ เพราะขั้นตอนที่ฉันจะบอกเธอต่อไปนี้ มันคือกลไกที่จะเกิดระหว่างที่เธอตัดสินใจเป็นพระเจ้าแล้ว โดยที่เธอไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับ แต่ที่ฉันต้องเรียงลำดับ เพราะจะทำให้สมองของเธอสามารถทำความเข้าใจได้ หลังจากที่เธอรู้ถึงการเป็น และเธอรู้สึกถึงการเป็นพระเจ้าได้อย่างแท้จริงแล้ว เธอจะต้องดำเนินการต่อด้วยการรักษาการเป็นไว้อย่างมั่นคงถาวร ไม่ให้เสื่อมคลาย ถึงแม้ว่าเธอจะสามารถรู้สึกถึงการเป็นจิตพระเจ้าได้แล้วก็ตาม เธอสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปแล้ว มีความเข้าใจสิ่งต่างๆจากมุมมองของพระเจ้าแล้ว แต่บางครั้งในชีวิตของเธออาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายอีกมากมาย ประกอบกับความเคยชินที่สั่งสมมาเป็นหมื่นเป็นแสนภพชาติ มันอาจจะเผลอไผลไปบ้าง อาจจะหลงลืมไปบ้าง ขอให้เธออย่าได้กังวล นั่นคือเรื่องปกติ แล้วเราต้องทำอย่างไรหรือขอรับ อชิตะถาม